อ่าสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวสินค้าครับ สายเอ็นขนาดสามมิล เพิ่งเข้ามาใหม่เจ็ดสิบกว่ากิโลครับผม อ่ารอบนี้มาสีดำสีโรงงานครับ อ่าเอ็นสวยครับ เส้นตรงครับผมไม่บิดไม่เบี้ยวครับ อ่าขนาดสามมิลครับผม สีดำแผงสปริงครับ อ่าสวยครับผม รายละเอียดก็ประมาณนี้ อ่าสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับที่เบอร์ ศูนย์แปดเก้า สองเก้าเจ็ด สี่ศูนย์เจ็ดเจ็ด อ่าราคาก็ขายเป็นกิโลครับผม ขายปลีกอยู่ที่สามร้อยสามสิบบาท ถ้าสั่งห้ากิโลก็ฟรีค่าส่งครับ ไม่คิดค่าส่ง ถ้าจะเอาเยอะสิบโลขึ้นไปก็มีราคาส่งให้ครับ สนใจราคาส่งก็ติดต่อสอบถามได้ครับผม สวัสดีครับ